แล้วเขาก็ลุกขึ้นช้าๆนายพูดจริงใช่ไหม นายอยากให้พวกเรากลับมาเป็นพี่น้องกันอีกครั้งจริงๆหรอเดสมอนด์พยักหน้าใช่ฉันอยากให้เรากลับมาเป็นพี่น้องกันอีกครั้งแดเนียลเดินเข้าไปหาและกางแขนออกพวกเขากอดกันแน่นขอบใจแดเนียลพูดนี่มีความหมายกับฉันมาก ถนนเงียบสงบในย่านคนรวยของอาบูจาเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจีรถหรูและบ้านสวยงามแต่อแมนด้าไม่สนใจเธอกำลังวิ่งเธอถือถุงเสื้อผ้าใบเหล็กขาของเธอสั่นลมหายใจของเธอดังและเร็วแต่เธอไม่หยุดถ้าเธอช้าลงคนจากบ้านนั้นอาจเห็นเธอพวกเขาอาจโทรหาชีฟโดเดนและถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้นเธอจบแน่ชีฟโดเดนเป็นคนรวยและมีอำนาจแต่หลังเสื้อผ้าดีและรอยยิ้มกว้างนั้นเขาอันตรายอแมนด้ามาถึงอาบูจาหลังจากที่เพื่อนของเธอเอบี้สัญญาว่าจะให้ชีวิตที่ดีกว่าเอบี้บอกว่าเธอหางานให้เธอในบ้านดีๆแต่มันเป็นเรื่องโกหกเมื่ออแมนด้ามาถึง เธอถูกพาตรงไปที่คฤหาสน์ของชีฟโดเดนพวกเขาบอกเธอว่าเธอจะเป็นแม่บ้านแต่สิ่งที่ตามมาคือการล่วงละเมิดความเจ็บปวดความกลัวและสิ่งที่เธอไม่เคยจินตนาการมาก่อนชีฟโดเดนปฏิบัติกับเธอเหมือนของเล่นเธอผ่านความเจ็บปวดในบ้านนั้นตอนนี้เธอกำลังหนีเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอกำลังไปไหนแต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถกลับไปได้น้ำตาเอ่อล้นดวงตาเมื่อเธอคิดถึงเอบี้เพื่อนของเธอเองที่ขายเธอเข้าสู่ฝันร้ายนี้อแมนด้าวิ่งผ่านรถที่จอดอยู่และประตูรั้วใหญ่ถนนเงียบสงบแต่ความคิดของเธอดังอื้ออึงเธอยังได้ยินเสียงที่น่ากลัวของโดเดนในหัวของเธอเธอเลี้ยวเข้าถนนเล็กอย่างรวดเร็วหัดว่าใจของเธอเต้นเหมือนกลองเธอต้องการที่ซ่อนเธอต้องการหายตัวไปก่อนที่พวกลูกน้องของชีฟโดเดนจะมาตามหาเธออแมนด้ามองกลับไปด้วยความกลัวเธอไม่เห็นรถสีดำที่มาจากสี่แยกเสียงกรีดร้องดังขึ้นยางรถบีบแน่นกับถนนเรียบรถหยุดห่างจากเธอเพียงไม่กี่นิ้ว เฮ้คุณโอเคไหมเสียงผู้ชายตะโกนอแมนด้าชะงักขาของเธอสั่นหัวใจของเธอเต้นแรงในอกเธอหันช้าๆชายร่างสูงก้าวออกจากรถเขาสวมเสื้อสีขาวสะอาดและสีน้ำเงินเข้มดูเหมือนคนที่ไม่เคยทุกข์ยากเลยสักวันในชีวิตอแมนด้าพยายามพูดแต่ลำคอของเธอแห้งเกินไปเธอกลัวเกินไป คุณกำลังคิดอะไรอยู่ชายคนนั้นพูดอีกครั้งคุณเกือบโดนรถชนแล้วนะขาของอแมนด้าอ่อนแรงเธอล้มลงคุกเข่าฉันขอโทษค่ะเธอร้องไห้ช่วยฉันด้วยฉันไม่มีที่ไปแล้วชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ใบหน้าของเขาอ่อนโยนลงเขามองเธออย่างระมัดระวังคุณกำลังหนีใครอยู่เขาถามอแมนด้ารีบหันศีรษะและมองไปรอบๆเธอรู้สึกเหมือนลูกน้องของชีฟโดเดนอยู่ใกล้ๆเธอรู้สึกได้ถึงสายตาของพวกเขาพวกเขากำลังมาเธอต้องเคลื่อนไหว เพื่อนของฉันโกหกฉันอแมนด้าพูดเสียงของเธอสั่นเธอบอกฉันว่าฉันมีงานในเมืองแต่เธอพาฉันไปหาผู้ชายคนหนึ่งชีฟโดเดนเขาขังฉันไว้ในบ้านของเขา เขาทำสิ่งที่น่ากลัวกับฉันยามของเขาไม่ยอมให้ฉันออกไปข้างนอก ฉันเหมือนนักโทษเธอเช็ดน้ำตาฉันเห็นโอกาสของฉันและวิ่งหนี แต่ถ้าพวกเขาพบฉันพวกเขาจะพาฉันกลับไป เธอมองขึ้นไปที่ชายคนนั้นได้โปรดค่ะฉันแค่อยากหนีไป ชายคนนั้นมองที่ชุดของเธอเท้าที่เปื้อนฝุ่นและดวงตาเหนื่อยล้าของเธอเขาไม่พูดอะไรสักพักแล้วเขาก็ยื่นมือออกมาเข้ามาในรถเดี๋ยวนี้อแมนด้าหยุดชั่วครู่หัวใจของเธอกระโดดเธอไว้ใจเขาได้หรือไม่ และถ้าเขาเป็นเหมือนชีฟโดเดนล่ะแต่เธอไม่มีทางเลือกเธอจับมือเขาเขาดึงเธอขึ้นชื่ออะไรเขาถามขณะที่เธอนั่งลง อแมนดาเธอพูดเกือบเป็นเสียงกระซิบ ชายคนนั้นนั่งหลังพวงมาลัยสายตาของเขายังอยู่ที่เธอฉันชื่อแดเนียลเขาพูดเรามาพาคุณไปที่ปลอดภัยกันเถอะรถเริ่มเคลื่อนที่อแมนด้ามองออกไปนอกหน้าต่างรถ SUV สีดำหยุดที่มุมถนนสองคนกระโดดออกมาพวกเขากำลังมองไปรอบๆคนของโดเดนอแมนด้ารีบนั่งต่ำลงในที่นั่งเธอกอดกระเป๋าแน่นเธอหนีมาได้แต่เธอไว้ใจแดเนียลได้หรือไม่อแมนด้าจ้องมองผ่านหน้าต่างรถขณะที่พวกเขามาถึงประตูสีดำสวยงามประตูเปิดช้าๆเหมือนในหนังรถเคลื่อนเข้าไปในบริเวณบ้านที่กว้างใหญ่ดวงตาของเธอเบิกกว้างมีดอกไม้ทุกที่บ้านหลังใหญ่มากเหมือนที่มีแต่คนรวยเท่านั้นที่อาศัยอยู่แดเนียลจอดรถใกล้กับบันไดและเดินอ้อมมาเปิดประตูให้เธอเธอก้าวออกมาช้าๆกอดกระเป๋าใบเล็กของเธอแน่น คุณปลอดภัยแล้วแดเนียลพูดเข้ามาข้างในเถอะอแมนด้ามองเขาแล้วมองที่บ้านมันสวยเกินไปเงียบเกินไปสะอาดเกินไปขาของเธอยังคงสั่นแดเนียลค่อยๆรับกระเป๋าจากมือเธออย่ากลัวเขาพูดไม่มีใครที่นี่จะทำร้ายคุณอแมนด้าเดินตามเขาเข้าไปข้างในบ้านมีกลิ่นสบู่และดอกไม้อากาศเย็นแสงไฟนุ่มนวลมีภาพวาดแขวนอยู่บนผนังเธอมองไปรอบๆเหมือนเด็กหลงทางเธอไม่พูดอะไรหัวใจของเธอยังคงเต้นเร็วสถานที่นี้ไม่เหมือนบ้านของชีฟโดเดนไม่มียามที่ส่งเสียงดังไม่มีประตูหนักไม่มีเสียงตะโกนแต่เธอยังไม่ไว้ใจใครยังไม่ใช่ตอนนี้ แดเนียลเปิดประตูทางด้านซ้ายของบ้านนี่คือห้องรับรองเขาพูดอแมนด้าก้าวเข้าไปข้างในมันสวยงามเตียงมีผ้าปูสีขาวหมอนนุ่มหน้าต่างบานใหญ่มองเห็นดอกไม้ด้านนอกคุณสามารถพักที่นี่แดเนียลพูดอาบน้ำกินพักผ่อนอแมนด้ามองไปรอบๆช้าๆมือของเธอสัมผัสเตียงมันนุ่มเหมือนเมฆเธอนั่งลงแต่เธอไม่พูดแดเนียลยืนอยู่ที่ประตูถ้าคุณต้องการอะไรแค่กดกระดิ่งข้างเตียงอแมนด้าพยักหน้าช้าๆเขายิ้มเล็กน้อยแล้วเดินออกไปและปิดประตูเบาๆเธอนั่งบนเตียงกอดกระเป๋าแน่นและร้องไห้เบาๆไม่มีเสียงมีแต่น้ำตาทั้งหมดที่เธอต้องการคือความสงบแค่ความสงบ เช้าวันรุ่งขึ้นอแมนด้ายืนอยู่ในครัวกำลังคนข้าวบนเตาแก๊สแล้วเธอก็ได้ยินเสียงดังผู้ชายสองคนกำลังตะโกนอยู่ข้างนอกอแมนด้าเดินเงียบๆไปที่หน้าต่างและมองออกไปเธอเห็นแดเนียลชายที่ช่วยเธอเขายืนหน้าชนหน้ากับชายคนชายอีกคนดูโกรธเขาอายุน้อยกว่าแต่เสียงของเขาแหลมคมพวกเขากำลังทะเลาะกันเกี่ยวกับทรัพย์สินของพ่อหลังจากการโต้เถียงที่ร้อนแรงหลายนาทีและการดูหมิ่นซึ่งกันและกันชายคนนั้นหันหลังและเดินจากไปแดเนียลยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วเขาก็หันและกลับเข้าไปข้างในอแมนด้ารีบกลับไปที่หม้อหัวใจของอเธอเต้นเร็ว ไม่กี่นาทีต่อมาอแมนด้าจัดโต๊ะข้าวพร้อมแล้วเธอวางจานสองใบช้อนสองคันและเหยือกน้ำแล้วเธอก็ยืนข้างเก้าอี้ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรแดเนียลเดินเข้ามานั่งลงเขาพูดเบาๆอแมนด้านั่งนิ้วของเธอเล่นกับขอบชุดแดเนียลกัดข้าวคำหนึ่งเคี้ยวช้าๆแล้วมองเธอทำไมคุณไม่กินเขาถาม ฉันไม่เป็นไรเธอพูดเบาๆแต่เธอไม่เป็นไรท้องของเธอแน่นหัวของเธอเต็มไปด้วยความกลัวแล้วถ้าน้องชายของแดเนียลขอให้เขาเลื่อยเธอไปล่ะแดเนียลยิ้มเล็กน้อยคุณทำอาหารเก่งเขาพูดขอบคุณอแมนได้ยิ้มเล็กน้อยแล้วก้มหน้าลงขอบคุณค่ะเธอตอบพวกเขากินในความเงียบครู่หนึ่งแต่อแมนด้ายังคงได้ยินเสียงโกรธของน้องชายแดเนียลในหัวของเธอบ้านหลังนี้ไม่รู้สึกปลอดภัยอีกต่อไป อแมนด้ากำลังทำความสะอาดห้องนั่งเล่นอย่างระมัดระวังและเงียบๆบ้านหลังใหญ่และเธอไม่ต้องการทำผิดพลาดใดๆเธอต้องการแสดงให้แดเนียลเห็นว่าเธอมีประโยชน์และเป็นที่ต้องการเพื่อที่เขาจะไม่เปลี่ยนใจเกี่ยวกับการให้เธออยู่ แม่ของเธอได้ขายเสื้อผ้าที่ดีที่สุดของเธอเพื่อจ่ายค่าเดินทางไปยังเมืองและเธอไม่ต้องการกลับไปยังหมู่บ้านด้วยความอับอายทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าชายหนุ่มคนหนึ่งเดินลงบันไดช้าๆเขาสวมสร้อยทองและถือโทรศัพท์ในมือสายตาของเขาลงมาที่อแมนด้าและเขาหยุด คุณเป็นใครเขาถามเย็นชาคุณเป็นแม่บ้านคนใหม่หรือ หัวใจของอแมนด้าเต้นข้ามเธอถือผ้าเช็ดมือแน่นขึ้นและยืนนิ่ง ไม่ใช่คะเธอพูด เสียงของเธอเบา ชายคนนั้นมองเธอจากหัวจรดเท้าแล้วคุณกำลังทำอะไรที่นี่ทำความสะอาดบ้านเพื่อความสนุกหรือ ในตอนนั้นเองแดเนียลเดินเข้ามาในห้องเขาเห็นอแมนด้าและมองตรงไปที่ชายคนนั้นเธอเป็นแขกของฉันแดเนียลพูดอย่างหนักแน่นเธอจะอยู่ที่นี่ เดสมอนด์หัวเราะและส่ายหัวโอ้ฉันเข้าใจแล้วนี่กลายเป็นบ้านการกุศลไปแล้วสินะ แดเนียลไม่กระพริบตาเธอจะอยู่เขาพูดอีกครั้งด้วยเสียงดังกว่า เดสมอนด์ใส่ยิ้มและเดินผ่านพวกเขาชนไหล่ของอแมนด้าด้วยแขนของเขาโดยเจตนาอแมนด้ามองแดเนียลความกลัวในดวงตาของเธอ อย่ากังวลนั่นคือน้องชายของฉันเดสมอนด์เขาพูดมากเกินไปแค่ไม่ต้องสนใจเขาแดเนียลพูดแต่อแมนด้าไม่สามารถไม่สนใจดวงตาของเดสมอนด์วิธีที่เขามองเธอรู้สึกผิดบางอย่างเกี่ยวกับเขาทำให้หัวใจของเธอรู้สึกหนัก เป็นเวลาดึกไฟในบ้านสลัวอแมนด้านั่งที่ขอบเตียงพับผ้าห่มของเธอเธอกำลังจะนอนเมื่อเธอได้ยินเสียงประตูเปิดและปิดอย่างรุนแรงมีเสียงตามมาหนึ่งเสียงดังและโกรธเดสมอนด์เขากลับมาแล้วอแมนด้ารีบลุกขึ้นและเดินไปที่ประตูเธอเปิดประตูเพียงเล็กน้อยและมองออกไปเดสมอนด์กำลังเดินผ่านห้องนั่งเล่นเสื้อของเขาเปิดครึ่งหนึ่งก้าวของเขาไม่มั่นคงเขาเมากลิ่นแอลกอฮอล์เต็มอากาศเมื่อเขาเห็นอแมนด้าเขาชี้ไปที่เธอด้วยกุญแจรถของเขา เธอ เขาตะโกนไปทำอาหารให้ฉันเดี๋ยวนี้อแมนด้าไม่พูดเธอแค่พยักหน้าและหันไปที่ครัวขณะที่เธอกำลังถือถาดอาหารไปที่ห้องนั่งเล่นแดเนียลออกมาจากห้องของเขาเขาเห็นเธอกับถาดและหยุดเธออแมนด้าคุณกำลังไปไหนเขาถามเธอก้มมอง เดสมอนด์ขออาหารเธอพูดแดเนียลดูโกรธ คุณไม่ใช่แม่บ้านในบ้านนี้เขาควรทำอาหารเองอแมนด้าถือถาดแน่นขึ้น ฉันจะให้อาหารเขาแค่ครั้งนี้เธอพูดฉันไม่ต้องการปัญหาใดๆแดเนียลถอนหายใจโอเคแต่นี่จะไม่เกิดขึ้นอีก ถ้าเขาพูดกับคุณแบบนั้นอีกบอกฉันอแมนด้าพยักหน้าแต่ลึกๆแล้วเธอกลัว ดวงตาของเดสมอนด์ไม่ปกติและเธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น บ่ายนั้นเงียบสงบอแมนด้ากำลังล้างจานในครัวเมื่อเธอได้ยินเสียงดัง แดเนียล นายคิดว่านายควบคุมทุกอย่างได้เหรอนั่นคือเดสมอนด์ ฉันเบื่อความไร้สาระของนายแล้วเดสมอนด์แดเนียลตะโกนกลับอแมนด้ารีบวางจานลงและรีบวิ่งไปที่ห้องนั่งเล่นเธอเห็นพี่น้องทั้งสองยืนหน้าชนหน้ากันดวงตาของพวกเขาร้อนด้วยความโกรธเดสมอนด์กำลังชี้นิ้วกำปั้นของแดเนียลแน่น หยุดเถอะได้โปรดอแมนด้าร้องวิ่งเข้าไประหว่างพวกเขาเธอพยายามดึงแดเนียลกลับเพื่อหยุดเขาจากการตีเดสมอนด์แต่ในขณะนั้นแดเนียลยกมือของเขาและมันกระแทกใบหน้าของอแมนด้าโดยบังเอิญ อแมนด้าร้องและล้มลงบนพื้นดวงตาของแดเนียลเบิกกว้าง โอ้ไม่อแมนด้าเขารีบไปข้างเธอฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษคุณโอเคไหมอแมนด้าไม่ตอบเธอลุกขึ้นช้าๆเอามือปิดหน้าผากของเธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแดเนียลพยายามจับเธอโปรดให้อภัยฉันมันเป็นอุบัติเหตุแต่อแมนด้าไม่มองเขาเธอหันและเดินออกจากบ้านเธอไปที่สวนหลังบ้านนั่งบนหญ้าและกอดแขนของเธอแน่นน้ำตาของเธอตกช้าๆเธอ